เนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วมันมาตรงเบ้าตาเนี่ยได้เอามือกดไว้อย่างนี้ตลอดกดไว้กลัวมันจะแตกอ่ะเพราะมันปวดมากปวดมากจริงๆเนี่ยทรมานโอ้ยทรมานจนเคยคิดว่าถ้าตายไปแล้วนี่มันคงจะหายทรมานเนาะเคยพูดกับแฟนไว้นะ
หน้ามืดแบบไม่รู้สึกตัวเลยน่ะลุกไม่ได้เลยไม่ได้นอนอยู่กับเตียงน่ะคิดว่ายังไงก็ไม่หาย
เวียนหัวบ่อยอะลุกขึ้นหน้ามืดหัวทิ่มนี่หัวทิ่มจริงๆนะจนหัวแตกนะหัวทิ่มเนี่ยแรงเหมือนกันนะเหมือนคนพิการคนติดเตียงอะ
ในปัจจุบันคนเราทานอาหารที่มีไขมันสูงโดยที่ไม่ทันระวังหรือไม่รู้ว่าอาหารที่เราทานเข้าไปมีไขมันที่สูงเช่นของทอดของมันหรือของหวานจนทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับเพราะหลอดเลือดของเรามีอยู่ในทุกส่วนของร่างกายเช่นโรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต เส้นเลือดในสมองตีบ โรคความดันโลหิตสูง หรือทำให้เกิดอาการมือเท้าชา อ่อนแรง หน้ามืด บ้านหมุน มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพก่อนที่จะสายเกินแก้นะครับ ด้วยเบต้าออยล์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดไขมันในเลือด ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยเบต้าออยล์